All we got is time. So stay
ก่อนชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปริศ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของหลวงปู่สมบุญหรือว่าหลวงพ่อสมบุญเนาะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า 5 เสาหรือว่าเสา 5 นะครับ วัดลำพันบองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ 2567 นะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ารุ่นนี้จะมีความสวยงามขนาดไหนนะพี่ เขาจะมาในกล่องสีส้มๆแสดๆแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นกล่อง ในรูปแบบใหม่นะครับ ในยุคนี้นะจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับเขาจะมีสกรีนว่า PGK นะครับ อันนี้จะเป็นของคุณปั่นกระแสพระเครื่องนะครับ นี่FC ท่านไหนที่รู้จักคุณปั่นกระแสพระเครื่องก็จะรู้ดีเนาะว่าเขาเคยทำงานของหลวงปู่พัดมานะครับ เหรียญของเขาเป็นแบบเหรียญที่แบบมีราคามากๆนะพี่นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในรุ่นนี้จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ 1 2 3 โอ้โหนะครับพี่เขาจะเป็นเหรียญเสมานะครับ แต่ว่างานออกแบบวิจิตรศิลป์แบบตะการตามากๆนะครับ ชื่อรุ่นว่าเสา 5นะครับ นี่นะครับสวยมากเนาะมาเดี๋ยวเรามาส่องดู งานออกแบบนะครับ หน้าหลวงพ่อหรือว่าหน้าหลวงปู่สมบุญนะครับ นี่แววตาสวยคมชัดชัดเจนนะครับ นะครับ รอยย่นรอยประสบการณ์ต่างๆนะครับ เก็บรายละเอียดได้ดีนะ ไรเกษานะครับพี่นี่นะครับ ผิวไฟสวยมากนะครับ อันนี้เป็นเหรียญผิวไฟนะพี่นะ เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ หลวงปู่ลืมตานะพี่ แล้วก็ โอ้โหนะครับ เป็นงานลงยาจีวรด้วยนะครับ นี่นะครับพี่สวยๆนะครับ แล้วก็ลงยาน้ำเงินนะ เขามีใบรายการบอกไหมเอ่ย นี่นะครับ ในใบรายการเขาจะบอกว่าเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ลงยาพื้นน้ำเงิน พญานาคขาวจีวรเหลืองนะครับ นี่ โอ้โหนะครับ ด้านบนก็จะเป็นพระพุทธนะครับ แล้วก็จะเป็นพญานาคคู่นะครับ ด้านบนนะ วิจิตรมากนะครับพี่ งานออกแบบนะครับ นี่ นะครับ อันนี้เป็นพญานาคนะพี่นะ พญานาคทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่ แล้วก็พญานาคขาวเนาะ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นพญานาคเหมือนกันนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นพญานาคตัวเล็กๆนะครับ ม้วนตัวกันนะครับ งานออกแบบวิจิตรศิลป์มากนะครับ พี่ไม่เหมือนใครนะ ส่วนด้านหลังนะครับโอ้โห นะครับพี่ อันนี้นะครับก็จะเป็นงูนะครับ ด้านหลังนะ จะเป็นงูใช่ไหมเอ่ย นี่นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้จะเป็นงูเนาะ นะครับ เกี้ยวขดกันไปมานะครับ สวยจริงนะพี่งานออกแบบไม่เหมือนใครนะมีเอกลักษณ์แล้วก็ โดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปริศจะได้หมายเลขอะไรนะครับตอนนี้หา ไม่เจอนะครับเดี๋ยวนะ อ๋อนี่นะครับด้านบนนะครับพี่เขาก็จะมีต่อคำว่าพ่อแม่นะครับ คุณปั่นนะครับส่วนใหญ่เหรียญที่เขาออกแบบมาหรือว่าสร้างมาเขาจะต่อคำว่าพ่อแม่เนาะแล้วก็หมายเลขตรงนี้นะครับหมายเลข จะได้หมายเลข70นะครับหมายเลข70นะพี่นะ จำนวนจัดสร้างไม่รู้เลยนะครับในเหรียญนี้พอดีว่าปริศผ่านไปเจอไลฟ์หนึ่งนะครับก็เลยปิดมา1เหรียญนะพี่ นี่นะแล้วก็ต่อโค้ดอุตรงนี้นะครับเป็นทองแดงต่อโค้ดอุนะพี่นะ หลวงปู่สมบุญปิยธมฺโมนะครับ วัดลำพันบอง หนองย่าไซสุพรรณบุรี 2567 นะพี่ นี่ สวยมากนะพี่นะ ของคุณปั่นกระแสพระเครื่องนะครับ เป็นเหรียญเสมานะพี่รุ่นเสาห้านะ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ FC หาเก็บกันบ้างหรือเปล่านะครับถ้าเกิดใครที่เก็บรุ่นนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะพี่เนาะ มาแลกเป็นข้อมูลกันนะครับสุดท้ายนี้ปริศก็ฝาก FC ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยแล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้ FC ได้ชมกันสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับนี่สวยๆ
This time. All we got is time.